เขาบอกว่าพ่อแม่บุญธรรมเขาตายไปแล้วนะตอนนี้
เขาบอกเหรอ
คนที่รับเลี้ยงเขาไปอ่ะ
ฮะ
เสียชีวิตแล้ว
เสียเอาที่เอาเขาไปรับเลี้ยงนะเสียชีวิตแล้ว
พ่อแม่เสียชีวิต ใช่พ่อแม่เขาเสียไปแล้ว
โอ้
ทีนี้ก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยว
โดดเดียวเหรอ
คิดถึงครอบครัวจริงๆของตัวเองก็เลยส่งใบเกิดมาให้เต้ยดู
อ๋อ อ๋อ
และเต้ยก็เนี่ยเช็คประวัติมาก็เจอเป็นครอบครัวสนธินี่แหละครับผม
ก็ก็เหมือนครอบครัวกันแหละเขาเขาเหมือนเป็นลูกพ่อคนหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ
เออเหมือนลูกพ่อคนหนึ่งแล้ว
แล้วแล้วในมุมของพี่นะถ้าไม่ถ้าด้านในเชิงของเราเราก็พูดได้ว่าไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆเป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวนี้เฉยๆ
มันไม่ใช่ ใช่ใช่
แล้วแล้วรู้สึกยังไงอะตอนเนี้ยที่เขามามาตามหาอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็รับไว้ ก็ก็ก็ดีอย่างเขาว่าเขาไม่ลืมไงก็ถือว่าดีนะเขาไม่ลืม
เขาตามหาญาติไงเขาเหมือนเขาตัวคนเดียวอ่ะ
เขาเขายังจะหาตามหาญาติ
ใช
เขาเขาเหมือนตัวตัวคน่เดียวแล้วไง
ใช่ เออก็เหมือนเขาตัวคนเดียว
ไอ้ความมุมเขาเขาว่าเขาคิดว่าเขามีญาติอยู่ทางนี้
ใช่
ใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากตามหาพ่อกับแม่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเจอพ่อกับแม่แต่ถ้ามันยากเกินกว่านั้นด้วยอายุ
ใช่
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็น่าจะแปดสิบเก้าสิบกันละมั้งครับ
เก้าสิบแล้วใช่เก้าสิบ
ขอแค่เจอพี่น้อง
อ๋อ
ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้